ถ้ามีใครมาบอกว่าใต้โลกของเรามีอาณาจักรโบราณขนาดใหญ่และมีผู้คนอาศัยอยู่ ทุกคนจะเชื่อหรือไม่ ZogZag มาแล้วค่ะ ทฤษฎีโลกกลวง หรือ Hollow Earth เป็นความเชื่อที่เชื่อว่า ลึกลงไปใต้เปลือกโลก จะมีโพรงหรือช่องขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นดินแดนขนาดใหญ่ มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เป็นโลกซ้อนโลก และมีดวงอาทิตย์อยู่ภายใน ความเชื่อนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า หรือนิทานที่พูดต่อกันมา แต่มีทฤษฎีที่รองรับทางวิทยาศาสตร์ โดยนักวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ชาวอังกฤษ ชื่อว่า เอ็ดมันด์ ฮัลเลย์ เอ็ดมันด์ ฮัลเลย์คือคนแรกที่คำนวณรอบวงโคจร และทำนายเวลาการกลับมาของดาวหาง จึงตั้งชื่อดาวหางดวงนั้นว่า ดาวหางฮัลเลย์ ตามชื่อเขานั่นเอง ในปีค.ศ. 1692 ฮัลเลย์เป็นคนแรกๆที่ปักใจเชื่อว่าโลกกลวง เขาคิดว่าโลกมีโพรงหรือช่องว่างขนาดใหญ่อยู่ข้างใน เริ่มจากที่เขารู้สึกสงสัยกับสนามแม่เหล็กโลก โดยที่เขาสังเกตพบว่าสนามแม่เหล็กโลกมีทิศทางเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในเวลาที่ต่างกัน เขาจึงคิดว่าโลกมีสนามแม่เหล็กหลายสนาม โดยตั้งสมมุติฐานว่าโลกของเรานั้นกลวง ข้างในยังมีโลกอีกใบซ้อนอยู่ ซึ่งมีสนามแม่เหล็กอีกสนามหนึ่ง หมุนด้วยความเร็วที่ต่างกัน เขาเสนอว่าโลกประกอบด้วยสันฐานกลม4ชั้น แต่ละชั้นซ้อนกันอยู่ โดยสันฐานของโลกมีเปลือกโลกกั้นด้วยชั้นแรกหนาประมาณ 800 กิโลเมตร หลังจากนั้นก็เป็นพื้นที่โล่งกลวงและชั้นต่างๆ โดยเขาอธิบายทฤษฎีลึกลับนี้ว่าโลกกลวง นอกจากนี้เขายังเชื่อว่าภายในมีแสงสว่าง และอาจจะมีคนอาศัยอยู่ และคาดเดาว่าก๊าซที่หลุดรอดออกมาทำให้เกิดแสงโอโรราโบเรียลิส หรือแสงเหนือแสงใต้นั่นเอง ศตวรรษที่ 18 เลออนฮาร์ด ยูเลอร์ นักคณิตศาสตร์ชาวสวิส ได้แทนที่ทฤษฎีโลกหลายชั้น โดยโลกกลวงเพียงชั้นเดียว ข้างในมีดวงอาทิตย์ คอยให้ความร้อนและแสงสว่างแก่อารยธรรมที่เจริญก้าวหน้าที่อาศัยอยู่ในนั้น ต่อมานักคณิตศาสตร์ชาวสกอต เซอร์จอห์นเลสลีย์ ก็เสนอว่าภายในโลกมีตะวันอยู่2ดวง ให้ชื่อว่าพลูโตกับโพเซอร์ไพน์ ในปีค.ศ. 1818 จอห์น คลีฟ ซิมเมส จูเนียร์ ชาวอเมริกา อดีตนายทหารและนักธุรกิจ ผู้ซึ่งสนับสนุนทฤษฎีนี้อย่างสุดโต่ง ได้เสนอข้อสันนิษฐานว่าโลกกลวง โดยมีเปลือกนอกที่เราอาศัยอยู่นั้น หนาประมาณ 800 ไมล์ หรือประมาณ 1,300 กิโลเมตร และมีช่องเปิดขนาดใหญ่ที่ขั้วโลกเหนือ ความกว้างประมาณ 400 ไมล์ และขั้วโลกใต้ ความกว้างประมาณ 6,000 ไมล์ ซึ่งเป็นทางเข้าสู่ชั้นในของฐานทั้ง 4 ชั้น เช่นเดียวกับที่ฮัลเล่เคยเสนอไว้ โดยที่เขาเชื่อว่าสภาพภูมิอากาศมีอุณหภูมิปานกลาง และเหมาะสมสำหรับพืชพันธุ์ สัตว์ และเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ ซิมเมสได้อุทิศตัวเผยแพร่ทฤษฎีนี้ไปยังบุคคลสำคัญต่างๆในขณะนั้น และเผยแพร่ความคิด ความเชื่อของเขาไปยังที่สาธารณะต่างๆ เพื่อส่งเสริมทฤษฎีโลกกลวงของเขา อีกทั้งยังระดมเงินสนับสนุนให้มีคณะสำรวจเดินทางไปยังขั้วโลกเหนือเพื่อสำรวจช่องทางเข้านี้ แต่โครงการของเขาก็ยังไม่ได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลสหรัฐ จนซิมเมสเสียชีวิตไปก่อนที่จะได้เดินทางสำรวจตามข้อสันนิษฐานของตัวเอง แม้ว่าซิมเมสจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ทฤษฎีของเขายังถูกพูดถึงและมีนักเขียนหลายคนตีพิมพ์ผลงานที่พูดคุยเกี่ยวกับแนวคิดของเขาต่างๆมากมาย รวบรวมเป็นทฤษฎีชื่อว่า Symmes Theory รวมทั้งหนังสือที่ชื่อว่า The Symmes Theory of Concentric Sphere ซึ่งยังสามารถหาอ่านได้ในปัจจุบัน ปีค.ศ. 1838 เจเรไมห์ เรโนลส์ นักข่าวและบรรณาธิการสมัยนั้น ผู้ซึ่งสนใจและสนับสนุนทฤษฎีของซิมเมส ได้เขียนบทความและข้อเขียนสนับสนุนถึงความเป็นไปได้ของทฤษฎีนี้ เป็นการกระตุ้นให้โครงการเดินทางสำรวจได้รับการสนับสนุนและอนุมัติโดยรัฐบาลสหรัฐ จึงได้มีการเดินทางไปสำรวจแอนตาร์กติกาเป็นครั้งแรกสำเร็จ แต่น่าเสียดาย การเดินทางครั้งนี้ ทีมสำรวจไม่พบช่องทางเข้าแต่อย่างใด แต่กลับกลายเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ว่าแอนตาร์กติกาหรือขั้วโลกเหนือ ไม่ได้เป็นแค่ผืนน้ำแข็งบริเวณขั้วโลกเหนือเท่านั้น แต่นับเป็นทวีปที่ 7 ของโลก ปีค.ศ. 1846 มาแชล การ์ดเนอร์ ชาวอเมริกาได้ค้นพบฟอสซิลช้างแมมมอธที่มีความสมบูรณ์เป็นอย่างมาก แช่แข็งบริเวณไซบีเรีย ซึ่งทำหลายคนแปลกใจ เพราะว่าเหมือนมันเพิ่งจะตายได้ไม่นานมานี้เอง ทำให้การ์ดเนอร์เชื่อว่าทฤษฎีโลกกลวงเป็นความจริง เขาอธิบายว่าช้างที่เขาค้นพบไม่ได้มาจากอดีตหรือยุคโบราณแต่อย่างใด เขาเชื่อว่ายังมีสัตว์ต่างๆที่ว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว อาจจะหลบซ่อนตัวอยู่ในโลกกลวงนี้ และสามารถเข้าออกได้ โดยอาศัยช่องทางเข้าทางขั้วโลกเหนือ ในช่วงเวลาเดียวกัน มีทฤษฎีที่น่าสนใจ และเป็นที่กล่าวถึงอย่างมากเกิดขึ้นทฤษฎีหนึ่ง โดยดร.ไซรัส ลิททีส เขาสันนิษฐานว่า ภายในโลกกลวงนี้มีคนอาศัยอยู่ มีพระอาทิตย์ ด้านหนึ่งมืดด้านหนึ่งสว่าง โดยหมุนโคจรรอบตัวเอง ทำให้เกิดช่วงกลางวันกลางคืน กับชั้นบรรยากาศที่หนาแน่น ที่ถูกปิดทับด้วยพื้นผิวโลก นอกจากนั้น เขายังมีความเชื่อว่า มนุษย์อาศัยอยู่ภายในดาวเคราะห์ ไม่ใช่ภายนอกอีกด้วย ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง มีการโยงเอาเรื่องโลกกลวงกับพวกนาซีเยอรมันเข้าด้วยกัน นักเขียนชื่อว่า เอิร์นสต์ ซันเดล ได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับฮิตเลอร์กับกองกำลังของเขา ว่าหลังจากพ่ายแพ้ ได้ใช้เรือดำน้ำถอยร่นมาจนถึงอาร์เจนตินา แล้วตั้งฐานทัพลับขึ้น ตรงช่องทางเข้าสู่ภายในโลกข้างใต้ ตรงขั้วโลกใต้ และยังกล่าวว่าพวกนาซีเป็นเผ่าพันธุ์ที่มาจากข้างใต้โลกอีกด้วย ถ้าจะพูดถึงตำนานในท้องถิ่นต่างๆทั่วโลก ที่เล่าต่อกันมาอย่างยาวนาน จะมีหลากหลายเรื่องราวที่เกี่ยวกับโลกใต้พิภพ ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างมากคือ อากาธา นครใต้พิภพ เชื่อกันว่าเป็นที่อยู่อาศัยของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ผู้ทรงปัญญาและศีลธรรม มีบันทึกหนึ่งได้เขียนเกี่ยวกับการค้นพบดินแดนของชาวอากาธาในหนังสือชื่อ The Smoky God ปี 1908 โดยวิลลิส จอร์จ อิเมอร์สัน เป็นเรื่องราวของโอลาฟ เจนเซน นักแล่นเรือที่ได้แล่นเรือไปถึงขั้วโลกเหนือ และได้เดินทางผ่านเข้าไปในช่องประตู เข้าไปยังอาณาจักรของชาวอากาธา เขาบอกว่า โอลาฟ เจนเซน ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น2 ปี โดยอาณาจักรใต้ดินนี้ มีพระอาทิตย์อยู่ศูนย์กลาง มีความเป็นอยู่ที่เจริญ มีระบบการปกครองที่ยิ่งใหญ่ แต่อีเมอร์สันไม่ได้เรียกที่นี่ว่าอากาธา แต่เรียกว่าสวนอีเดน นอกจากนี้เขายังบอกว่าอดีตชาวอากาธาเคยอยู่บนโลกปกติ แต่ผลจากสงครามและภัยพิบัติหลายอย่างที่เกิดขึ้นบนผิวโลก ทำให้พวกเขาต้องลงไปอยู่ใต้ดิน พวกเขาจึงได้สร้างนครใต้ดินขึ้น เพื่อเป็นแหล่งหลบภัย และเป็นที่เก็บรักษาคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ คำสอน และเทคนิควิทยาต่างๆ ที่เคยเฟื่องฟูในสมัยที่อยู่บนผิวโลก สำหรับประเทศไทย ความเชื่อที่ใกล้เคียงที่สุดก็คงจะเป็นเมืองลับแล ซึ่งเป็นเรื่องราวเล่าสืบต่อกันมา หรือเรื่องอาณาจักรนาคราช ที่อยู่อาศัยของพญานาค กล่าวกันว่ามีประตูที่เชื่อมโลกทั้งสองนี้ อยู่ที่อำเภอคำชะโนด จังหวัดอุดรธานีนั่นเอง นอกจากความเชื่อว่าทางเข้าภายในโลกนี้ อยู่บริเวณขั้วโลกเหนือ ขั้วโลกใต้ ตามทฤษฎีแล้ว ยังมีความเชื่อกันว่าทางเข้ามีอยู่ทั่วไป ตามหลุมหรือถ้ำลึกๆหลายจุดทั่วโลก แต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายท่าน ได้ให้ข้อมูลที่เป็นความเห็นแย้งกับทฤษฎีโลกกลวงในหลายๆแง่มุม เช่น การศึกษาโครงสร้างของโลก จากคลื่นไหวสะเทือน จากแผ่นดินไหว บ่งชี้ว่าโลกไม่ได้กลวง แต่เต็มไปด้วยหินแข็งบริเวณเปลือกโลก โลหะผสมนิกเกิลเหล็กเหลว บริเวณแกนด้านนอก และเหล็กนิกเกิลแข็ง บริเวณแกนด้านในโลก ในแง่ของแรงโน้มถ่วงโลก คือวัตถุขนาดใหญ่มักจะรวมตัวกันเป็นก้อน ด้วยความโน้มถ่วง ทำให้เกิดวัตถุทรงกลมทึบ เช่นดวงดาว ดาวเคราะห์ ซึ่งจะลดพลังงานศักย์โน้มถ่วงกายภาพ ที่กำลังหมุน ถ้ากลวงมันจะไม่เอื้อในแง่ของพลังงาน ยังไงมันก็ต้องถูกบีบอัดด้วยแรงโน้มถ่วง และอีกอย่าง ความหนาแน่นของเปลือกโลก จะไม่สามารถต้านทานแรงได้ และจะพังทลายลงมา ในส่วนของแสงเหนือแสงใต้ ที่ฮอลเล่เชื่อว่า หลุดลอดออกมาจากใต้โลกนั้น แท้จริงแล้ว นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า แสงออโรราโบรีลิส เกิดจากการชนกันระหว่างก๊าซในชั้นบรรยากาศโลก กับอนุภาคไฟฟ้าที่ถูกปล่อยมาจากพลังงานแสงอาทิตย์ ก่อให้เกิดการระเบิดเป็นลำแสงสีต่างๆกัน ถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์หลายๆอย่าง ขัดแย้งกับความเป็นไปได้ของทฤษฎีโลกกลวง แต่ความเชื่อนี้ก็ยังแพร่หลายเล่าขานสืบต่อกันทั่วทั้งโลก เรื่องเล่าและความเชื่อก็จะแตกต่างกันไป ตามแต่ละท้องถิ่นของแต่ละประเทศ ทฤษฎีโลกกลวงนี้เป็นทฤษฎีที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะการสำรวจโลกใต้ดินนั้นยังไม่ได้รับการยืนยันทั้งหมด แต่ในอนาคต เมื่อวิวัฒนาการก้าวหน้ามากขึ้นกว่านี้ มนุษย์อาจจะสามารถประดิษฐ์เครื่องมือที่จะสำรวจใต้โลกได้ทั้งหมด ถึงเวลานั้นมนุษย์คงจะค้นพบอะไรหลายอย่าง แล้วก็จะได้รู้ว่าโลกของเรานั้นจริงๆกลวงหรือทึบกันแน่ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้ ZogZag กันด้วยนะคะทุกคน